สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับและในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดกันเหมือนเช่นเคยซึ่งกับโปรแกรมที่น่าสนใจประจำวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 ซึ่งก่อนที่จะถึงศึกยูโร 2024 ครับและในตอนนี้ก็จะยังเป็นเกมกระชับมิตรให้ได้ติดตามกันอยู่สำหรับผมและทีมงานก็ได้คัดคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน 5 คู่หลักๆโดยก็จะมีเกมที่ทางฝั่งทัพโคนมเดนมาร์กจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของไวกิ้งสวีเดนเกมคู่ที่ 2 ครับนอร์เวย์จะพบกับทางด้านโคโซโวเกมคู่ที่ 3 เบลเยียมจะพบกับทางด้านมอนเตเนโกรเกมคู่ที่ 4 ครับทัพตาไก่ฝรั่งเศสจะเปิดรังพบกับทางด้านลักเซมเบิร์กและเกมคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายครับทัพกระทิงดุสเปนจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของอันดอร่าและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับหากพี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมอีกทีนะครับและกับเกมคู่แรกเราก็จะมาเริ่มกันที่เกมที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพโคนมเดนมาร์กก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทัพไวกิ้งสวีเดนซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กในตอนนี้นะครับก็ถือว่าผลงานที่ทำได้ก็ drop ลงไปอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะจากที่เคยเก็บชัยชนะมาได้ 5 เกมติดต่อกันแต่ในช่วงนี้กับผลงานใน 3 เกมหลังทางฝั่งของทัพโคนมเดนมาร์กก็เก็บชัยชนะมาได้ในเกมกระชับมิตรที่เจอกับทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรมาได้เพียงแค่เกมเดียวครับโดยอีก 2 เกมก็บุกไปแพ้กับทางด้านไอร์แลนด์เหนือมาด้วยสกอร์0-2 และก็เปิดรังเสมอให้กับสวิตเซอร์แลนด์ในเกมอุ่นเครื่องมาอีก 1 เกมมาด้วยสกอร์0-0ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสวีเดนนะครับแม้ว่าจะมีเกมแพ้มาถึง 2 เกมในช่วง 5 เกมหลังแต่สถิติผลงานที่ออกมาก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะจากผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมครับแต่กับผลงานที่ทำได้ดีทั้ง 3 เกมส่วนใหญ่ก็เป็นเกมในการเฝ้ารังของพวกเขาทั้งหมดครับโดยที่ผลงานในเกมนัดเยือน 2 เกมหลังสุดสวีเดนก็บุกไปแพ้กับทางด้านอาเซอร์ไบจานในเกมยูโรรอบคัดเลือกมาด้วยสกอร์0-3 และก็บุกไปแพ้กับทัพฝอยทองโปรตุเกสในเกมอุ่นเครื่องมาถึงสกอร์5-2 ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติ head to head ในการเจอกันครับก็ต้องบอกกันไว้เลยว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลังก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนสวีเดนที่ทำผลงานได้ดีกว่าเพราะในตอนนี้ครับจากสถิติที่ออกมาเดนมาร์กก็เก็บชัยชนะในเกมที่เจอกับสวีเดนไปได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอกันไป 2 เกมและเดนมาร์กก็แพ้ไปอีก 2 เกมครับซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดเดนมาร์กก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะสวีเดนไปด้วยสกอร์2-0 โดยที่ในเกมนั้นๆครับเจ้าบ้านเดนมาร์กก็มีรูปเกมที่เหนือกว่าทางฝั่งของทีมเยือนไวกิ้งสวีเดนอยู่เยอะพอสมควรเลยครับเรามาดูทางด้าน line up ก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับซึ่งในเกมนี้เจ้าถิ่นทัพโคนมเดนมาร์กจากการคุมทัพของแฮสเปอร์ยูมันในเกมนี้พวกเขาก็จะมาในระบบ 3-4-3 โดยที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิล3ประสานเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโจคิมแอนเดอร์เซนซิมอนเคียกับทางด้านอันเดรียสคริสเตนเซนโดยที่ 4 ประสานแดนกลางจะเป็นหน้าที่ของอันเดรียสคริสเตนเซนโยอาคิมไมเร่คริสเตียนอิลิกเซนและปีแอร์ฮอยแบกส่วนใน 3 ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นอันเดรียสคอปโอเซนมิเกลดามสการ์ดและทางด้านลาสมูทฮอยลุนจากทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนทัพไวกิ้งสวีเดนกับการจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ของทางด้านกุนซืออย่างยอนดาวโทมัสซันในเกมนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านโรบินโอเซนคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นคาร์ลสตาเฟลยืนคู่กับวิกตอร์ลีเดเลฟโดยที่แบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นลูกวิดออสกูตินสันกับเอมิลคราฟโดยที่แดนกลางจะมีแยนคายุสเต้ยืนคู่กับไซมอนโอเซนสามประสานตัวทำเกมในนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของแอนโทนีอิลังกาเดยานคลูเซฟสกี้และทางด้านเอมิลฟอสเบิร์กโดยที่ศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าจากทางด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับและสำหรับราคาไมกันในตอนนี้ครับกับเรทราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคาครึ่งลูกโดยที่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.73 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนสวีเดนครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.04 และกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นเดนมาร์กมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กในตอนนี้ครับผลงานของพวกเขาอาจจะกระท่อนกระแท่นในช่วงหลังๆแต่กับผลงานในการเจอกันในถิ่นของเดนมาร์กนั้นทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังมีโอกาสที่จะเอาชนะสวีเดนไปได้สูงอยู่ครับโดยที่ในเกมนั้นนี้เองครับที่กับเรทราคาที่เปิดมาก็อยู่เพียงแค่ราคาครึ่งลูกแบบนี้ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กจะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่าในเกมนั้นนี้ครับแถมในตอนนี้เองกับกระแสที่ได้มาก็ยังมีการเอนเอียงมาในทางฝั่งเจ้าถิ่นอีกทางที่ดีในเกมนี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ไม่น่าผิดหวังแน่ครับเพราะในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะสวีเดนไปได้ที่สกอร์2-0ครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เดนมาร์กจัดหนักได้ครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ 2 กับเกมที่ทางฝั่งนอร์เวย์จะเจอกับทางด้านโคโซโวนะครับ โดยที่ในเกมนัดนี้ก็จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรง และกับเรทราคาที่ได้มาก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ ที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งในตอนนี้ครับ ซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ผลงานที่ทำได้ในตอนนี้ก็ไม่ดีเอาซะเลยครับ เพราะจากผลงานใน 5 เกมหลังนอร์เวย์ก็มีเกมที่เอาชนะทางด้านหมู่เกาะแฟโรไปได้เพียงแค่เกมเดียว โดยที่ในเกมที่เหลือก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกัน และยิ่งไปกว่านั้นครับแม้จะได้เล่นในรังของตัวเองก็ตาม แต่นอร์เวย์ก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านสาธารณเช็กไปด้วยสกอร์2-1 และก็เพิ่งจะเปิดรังแบ่งแต้มให้กับทางด้านสโลวาเกียมาด้วยสกอร์1-1 ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโคโซโวนะครับแม้ว่าถ้าเราจะดูจากชื่อชั้นแล้วโคโซโวก็ถือว่าเป็นรองทางฝั่งนอร์เวย์อยู่เยอะพอสมควรนะครับและพวกเขาก็ยังมีอันดับ ranking ฟีฟ่าที่ต่ำกว่าอยู่ถึง 55 อันดับ แต่กับผลงานของโคโซโวในตอนนี้ครับ 5 เกมหลังสุดก็เก็บชนะมาได้ถึง 2 เกม โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังสุดโคโซโวก็ยังสามารถเอาชนะอาร์เมเนียในเกมนัดเยือนมาด้วยสกอร์1-0 และก็บุกไปแพ้กับทางด้านฮังการีมาด้วยสกอร์0-2 ครับ โดยที่ผลงานที่น่าสนใจของทางฝั่งโคโซโวในตอนนี้ก็คือ ผลงานในเกมนัดเยือนครับที่ทางฝั่งโคโซโวก็แพ้มาเพียงแค่เกมเดียวในเกมนัดเยือนทั้งหมด 4 เกมหลังสุดครับ และถ้าเราจะมาดู line up ของทาง 2 ทีม ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้วทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์ก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างสตาเล่โซบาเคนก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านเออร์ยานีลัน โดย 4 ประสานในแดนหลังก็จะเป็นคริสโตเฟอร์อาเยอร์ อันเดสฮันเชโอเซน เลโอออสติกาดและทางด้านดาวิดโวฟครับ ส่วนใน 3 ประสานในแดนกลางก็จะเป็นคริสเตียนสวอตเวตซันเดอร์เบิร์กและมาตินโอเดกาดโดยที่ใน 3 ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นยอร์เกนสแตลาเซนและ 2 ประสานจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างออสการ์บ๊อบและเออร์ลิงเบลฮาลันครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโคโซโวในเกมนัดนี้ แม้ถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้ว ในตอนนี้ถือว่าจะเป็นรองอยู่ก็ตาม แต่ในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างฟรังโกฟอร์ดาก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยอาริยาเนตมูริช ส่วนใน 4 ประสานแนวรับก็จะเป็นหน้าที่ของแมกิมไวโวดา อามีรามานี ฟีดานอาริตี้ และเลอาดปาการาดา โดยที่จะมี 2 มิดฟิลด์ตัวรับอย่างเบนดีอีดิซี่กับทางด้านวารอนเบลิชา ส่วนใน 3 ประสานกองกลางในแนวรุกก็จะเป็นเบอร์นาร์ดบาริชา เอดอนเซโกวา และเพเมเกอร์ตัวทำเกมอย่างเอลบาราชนีจากทีมแกลกมงฟุตในฝรั่งเศส ซึ่งในส่วนศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเวดัตมูริกี้ศูนย์หน้าตัวเป้าจากมายอร์กาจากลีกของสเปนครับ และสำหรับกำแพงในคู่นี้ก็เปิดไม้ทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์เป็นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.87 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนโคโซโวในเกมนัดนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.90 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นนอร์เวย์มากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าทั้งคู่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนก็จริง แต่กับเรทราคาที่เปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งแบบนี้ มันก็มีสิทธิ์ครับที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์จะมีประตูตุนให้เราอย่างน้อยๆ1ประตูอย่างต่ำครับและยิ่งในตอนนี้ถ้าทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์ก็ยังต้องการเรียกฟอร์มให้กับมีผลงานที่ดีเหมือนเดิมนั้น พวกเขาก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนัดนี้สถานเดียว ซึ่งในเกมนัดนี้ครับกับกระแสที่ก็ยังมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่า มันก็ยังคงสอดคล้องกับมุมมองของผมเองครับที่ผมเองก็ยังคงมองว่าอย่างน้อยๆทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์ก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะโคโซโวไปได้ที่สกอร์2-0ในเกมนัดนี้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่นอร์เวย์เทหมดหน้าตักครับ เกมคู่ต่อมาครับ ก็จะเป็นเกมที่ทางด้านเบลเยียมก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของมอนเตเนโกร และกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งครับสำหรับสถิติในการเจอกันของเกมคู่นี้นะครับทั้งคู่ก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และเราก็ต้องย้อนไปในเกมอุ่นเครื่องตั้งแต่ปี 2012 ครับโดยที่ในเกมนั้นๆเจ้าถิ่นเบลเยียมก็เป็นฝ่ายเปิดรังเจ้าให้กับทางด้านมอนเตเนโกรไปที่สกอร์2-2 ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบลเยียมเองนะครับหลังจากที่พวกเขาก็ตีตั๋วเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายในศึกยูโรมาได้แล้วโดยที่ในตอนนี้ครับหลังจากที่เบลเยียมก็เก็บชนะมาได้ 2 เกมแล้วก็เสมอไป1เกม แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังครับเบลเยียมก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอให้กับทางด้านไอร์แลนด์มาด้วยสกอร์0-0 และกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับเบลเยียมก็เพิ่งจะบุกไปเจ๊าให้กับทางด้านทัพสิงโตคำรามอังกฤษมาถึงถิ่นด้วยสกอร์2-2 ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างมอนเตเนโกรเองนะครับหลังจากที่พวกเขาก็ตกรอบในเกมยูโรรอบคัดเลือกในปี 2024 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากนั้นครับผลงานในเกมอุ่นเครื่อง 2 เกมที่ผ่านมาก็ยังทำผลงานได้ดีทั้ง 2 เกม โดยที่ใน 2 เกมหลังครับก็สามารถบุกไปเอาชนะเบลารุสมาได้ด้วยสกอร์2-2 และก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านมาซิโดเนียมาด้วยสกอร์1-0 ครับเนื่องจากผลงานที่ออกมาแบบนี้ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมของมอนเตเนโกรใน 5 เกมหลัง ก็เก็บชนะมาได้ 3 เกม แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกันครับ และกับเรทราคาแมกกันในตอนนี้ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งนะครับ โดยถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นเบลเยียมในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา 1.67 ครับ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนมอนเตเนโกรในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา 2.11 ครับ และกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นเบลเยียมมากกว่าในตอนนี้ แม้ว่ากระแสที่ออกมาในตอนนี้ก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นเบลเยียมอยู่ก็ตามนะครับ แต่กับเรทราคาที่เปิดมาสูงถึงราคา1ลูกครึ่งแบบนี้ ผมก็ยังคงมองว่าเรทราคาที่ให้มานั้นมันก็ยังคงดูสูงเกินไปครับ เพราะถ้าเราดูจากผลงานในช่วงหลังๆของทางฝั่งเจ้าถิ่นแล้ว ผลงานของพวกเขาก็มักจะสะดุดเสมอไปถึง 3 เกมด้วยกัน และมาในตอนนี้เองครับที่ทางฝั่งของทีมเยือนก็ได้พกความมั่นใจมาจากการที่พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมจาก 4 เกมหลังสุด และด้วยเหตุผลนี้เองครับก็จึงทำให้มุมมองของผมในเกมคู่นี้ ก็ได้ไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าครับ ซึ่งในตอนนี้ตัวผมเองก็ยังคงมั่นใจว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเบลเยียมก็น่าจะทำได้เพียงแค่ เปิดรังเบียดเอาชนะทางด้านมอนเตเนโกรไปได้ในเกมนัดนี้เท่านั้นครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่มอนเตเนโกรโชเหนียวครับ มากันที่เกมคู่ที่ 4 ครับ โดยในเกมนี้ทัพตาไก่ฝรั่งเศสก็จะเปิดสนามสตาร์ดฟองรับการมาเยือนของลักเซมเบิร์กสำหรับราคาแมกกันก่อนเกมที่เปิดมาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 3 ลูกครึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจากภาพรวมในตอนนี้ แม้ว่าจะมีผลงานที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมติด แต่ในตอนนี้ครับถ้ามาดูจากผลงาน 5 เกมหลัง ทัพตาไก่ฝรั่งเศสก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 3 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 เกมครับ โดยที่ผลงานในช่วง 3 เกมหลังสุดนะครับผลงานก็มีสะดุดเสมอในเกมที่เยือนกรีซไป 1 เกม แพ้กับทางด้านทัพอินซีเหล็กเยอรมัน และก็กลับมาแก้ตัวได้ โดยการเอาชนะชิลีไปในเกมอุ่นเครื่องด้วยสกอร์ 3-2 ครับ แต่ถ้าเรานะครับจะเจาะมาดูเฉพาะกับผลงานในการเฝ้ารัง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศสนั้น ก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าจะแพ้กับทางด้านชิลีมาในเกมอุ่นเครื่องก็ตาม เพราะถ้าเราจะเจาะเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการในยูโรรอบคัดเลือกแล้ว 4 เกมหลังสุดของทัพตาไก่นั้นก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทุกเกมครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างลักเซมเบิร์กนะครับแม้ว่าเรื่องชื่อชั้นนั้นอาจจะเป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จริง แต่สถิติผลงานภาพรวมที่ออกมาในตอนนี้ ผลงานของลักเซมเบิร์กก็ยังไม่น้อยหน้าทางฝั่งเจ้าถิ่นเลยนะครับ เพราะจากผลงานใน 5 เกมหลังลักเซมเบิร์กก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกม แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในเกมนัดเยือนในตอนนี้ครับสถิติที่ออกมาของลักเซมเบิร์กก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกันครับ โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังสุดลักเซมเบิร์กก็บุกไปเอาชนะลิกเตนสไตน์มาได้ 1 เกม แล้วก็แพ้กับจอร์เจียมาในเกมนัดล่าสุดอีก 1 เกมครับ แต่กับผลงานในเกมนัดเยือนที่ทางฝั่งของลักเซมเบิร์กมีผลงานที่เละเทะที่สุด ก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของลักเซมเบิร์กก็บุกไปเยือนโปรตุเกสครับ เพราะในเกมนั้นๆทางฝั่งเจ้าถิ่นโปรตุเกสก็เปิดรังถล่มลักเซมเบิร์กไปถึงสกอร์ 9-0 และถ้าเราจะมาดู line up ของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ก็ถือว่าในการจัดตัวของทางด้านดิเย่เดชอง กับระบบที่จัดมาในระบบ 4-2-3-1 นี้ ก็ถือว่าส่งตัวผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างไมเมยอง คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างเบนจามินปาวาน กับดาโยอุปาเปกาโน ส่วนในตำแหน่ง 2 แบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านเตโอเฮอร์นันเดสกับชูกุนเดส่วนในคู่ 2 มิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นหน้าที่ของอาเดียนราบิโอนและวอร์เรนเซลี่เอมิลี่ส่วนในสามประสานหน้าที่ตัวปั้นเกม ในนัดนี้ก็จะเป็นผลงานของอองตวนกริสมัน อุสมานเดมเบเล่ และคิเลียนเอบาเบ้ โดยที่ในเกมนัดนี้ศูนย์หน้าตัวเป้า ทัพตาไก่ฝรั่งเศสก็จะใช้ทางด้านโอลิวิเยเชรูศูนย์หน้าตัวเป้าจากเอซีมิลานลงสนามเป็น 11 ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนลักเซมเบิร์ก โดยการนำทีมของทางด้านกุนซืออย่างลูคโฮส ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-5-1 โดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านแอนโทนีมอริส 4 ประสานในแผงแนวรับก็จะเป็นเอเนส มามูโตวิช มักซิมชาโน ลอเรนแจนส์ และฟอเรียนบอเนตส่วนในแผงมิดฟิลด์ทั้ง 5 รายก็จะเป็นดานิเอลไซนานี มาเทียส โอเลเซน คริสโตเฟอร์ มาติน เซบาสเตียนติล และไอมานดารานี โดยที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเกอร์ซัน โรดิเกสศูนย์หน้าตัวเป้าจากทีมสโลวานบาติสลาวาจากสโลวาเกียครับ และสำหรับเงื่อนไขในเกมคู่นี้นะครับ จากเรทราคาแรกที่ให้มาอยู่ที่ราคา 3 ลูกครึ่ง แต่ในตอนนี้เองครับ ราคาก็ได้มีการปรับตัวลงมา เหลืออยู่เพียงแค่ราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งทัพตาไก่ฝรั่งเศส อัตราค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.82 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนลักเซมเบิร์กในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.95 และกับกระแสที่ทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังมีการปรับตัวไปในราคาเสมอกัน และทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลักเซมเบิร์กมากกว่าในตอนนี้ครับ ซึ่งในเกมคู่นี้นะครับ มันก็จะมีสิทธิ์ที่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพตาไก่ฝรั่งเศส จะเป็นฝ่ายเปิดรังถล่มผู้มาเยือนอย่างลักเซมเบิร์กไปได้ แต่กับด้วยผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้เองครับ ที่ผลงานในช่วงหลังๆ ก็มักจะมีสะดุดเสมอให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และกับราคาไม้กั้นที่เปิดมาก็ยังสูงถึงราคา 3 ลูกควบ3ลูกครึ่งอยู่แบบนี้ ทางที่ดีผมก็แนะนำว่าให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะดีกว่านะครับ เพราะทางฝั่งของทีมเยือนเองในช่วงหลังๆ ผลงานของแนวรับก็เริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีบ้างแล้ว และมาในเกมนัดนี้ผมก็ยังเชื่อว่าทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลักเซมเบิร์กก็ไม่น่าจะบุกมาแพ้ขาดให้กับทางฝั่งทัพตาไก่ฝรั่งเศสเกิน 2 ประตูขึ้นไปในเกมนัดนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ลักเซมเบิร์กแจ้งเกิดได้ครับ สำหรับเกมในคู่ที่ 5 ครับ ทัพกระทิงดุสเปน ก็จะรับการมาเยือนของทางด้านอันดอร่า โดยที่ราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาสูงถึงราคา 4 ลูกควบ 4 ลูกครึ่งครับ และถ้าเราจะมาย้อนดูสถิติผลงานที่ทุกเทศในการเจอกันของเกมคู่นี้ เราก็ต้องย้อนไปในปี 2004 เลยนะครับ เพราะสถิติที่ได้บันทึกไว้ทั้งคู่ก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และผลก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นกระทิงดุสเปนครับที่ก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะอันดอร่าไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปนในตอนนี้ครับแม้ว่าเกมในยูโรรอบคัดเลือกใน 6 เกมหลัง สเปนก็จะสามารถเก็บชนะมาได้ทุกเกมก็ตาม แต่กับผลงานในเกมอุ่นเครื่อง 2 เกมหลังสุดครับ ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านโคลัมเบียไปด้วยสกอร์0-1 และก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับทัพแซมบ้าบราซิลไปด้วยสกอร์3-3 ซึ่งก็จึงทำให้ผลงานของสเปนในเกมอุ่นเครื่องใน 3 เกมหลังสุด พวกเขาก็ยังมีสถิติที่ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอันดอร่าเองครับ แม้ว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องที่เสมอให้กับแอฟริกาใต้มาก็ตาม แต่กับผลงานที่เหลือในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของอันดอร่าก็ยังแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมดทั้ง 4 เกมเลยครับ โดยผลงานที่น่าจะโดนทางฝั่งคู่แข่งยิงเยอะที่สุด ก็น่าจะเป็นเกมที่อันดอร่าก็บุกไปแพ้กับทางด้านโรมาเนียมาด้วยสกอร์0-4 ก็จึงทำให้ในตอนนี้ครับอันดอร่าก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูในช่วง 5 เกมหลังไปถึง 9 ประตูครับ เราก็สลับมาดูทางด้านความพร้อมของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากการจัดทัพของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ากุนซืออย่างทางด้านหลุยส์เดลาฟอนเต้ก็ได้จัดการ rotation ทีมเกือบจะยกชุดทั้ง 11 ตัว โดยในเกมนั้นนี้ครับก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านดาวิดรายาส่วนใน 4 ประสานในแนวรับก็จะเป็นมาร์คคูคูเรยา เลอแมง เลอนอกมอง เปากูบาซี่ และแบ็คขวาตัวเก๋าอย่างเชซุส นาบาส ส่วนในคู่กองกลางตัวรับก็จะเป็นมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ที่ทำผลงานได้ดีกับทางด้านเรอัลโซเซดาดในเกมนัดนี้ก็จะจับคู่กับโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็จะมี3ประสานตัวทำเกมอย่างเฟอร์รันตอเรส เฟอร์มินโลเปส และมิเกลโอยาซาบาลส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอาโยเซ่เปเรสศูนย์หน้าจากทางด้านเรอัลเบติสที่จะได้ลงสนามเป็น 11 ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับส่วนในทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอันดอร่าเองในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 5-4-1 โดยกุนซืออย่างคอโดก็จะส่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งเป็นทางด้านอีเก้อัลบาเลส5ประสานในแผงหลังก็จะเป็นมอยเซสแซนนิโคลัสแม็กซ์โลเวล่ามาร์คบาเลสคริสเตียนกาเซียและโจนเซบอสส่วนในตำแหน่ง 4 มิดฟิลด์ในแดนกลางก็จะเป็นหน้าที่ของจอร์ดี้อัลเลสโจเอลกิเลียนเอลิกบาเลสลามอสและมาร์คปูโยโดยที่ก็จะมีริการ์ดเฟอร์นันเดสยืนเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้ารับหน้าที่จบสกอร์ในเกมนั้นนี้ครับและกับเรทราคาแฮนดิแคปในตอนนี้จากเรทราคาแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคา4ลูกควบ4ลูกครึ่งนะครับแต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา4ลูกเท่านั้นโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพกระทิงดุสเปนเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.87 ครับแต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอันดอร่าในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.96 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับแม้ว่าผลงานในช่วงหลังๆของทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปนจะไม่ดีแต่กับกระแสที่ออกมาในตอนนี้ก็ยังมีการเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับและสำหรับผลงานในช่วงหลังๆของทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพกระทิงดุก็ไม่ได้ดูสมชื่อเลยนะครับหลังจากที่ใน2เกมหลังก็ยังมีเกมที่สะดุดแพ้กับทางด้านโคลัมเบียและเสมอกับทางด้านบราซิลมา ซึ่งกับเกมในนัดนี้ครับที่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นสเปนก็จะได้แก้ตัวกับการเจอกันกับทางด้านสมันน้อยอย่างทางด้านอันดอร่าที่ผลงานในช่วงหลังๆก็มักจะเสียประตูเป็นกอบเป็นกำในเกมนัดเยือนให้กับคู่แข่งเสมอครับและมาในเกมนัดนี้เองแม้ว่าราคาที่เปิดออกมาจะสูงถึงราคา4ลูกก็ตามแต่ในมุมมองของผมเองในตอนนี้ทางฝั่งของสเปนก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดรังถล่มอันดอร่าไปได้กับสกอร์ที่ให้ในเกมคู่นี้ผมก็คิดว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพกระทิงดุสเปนก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะผู้มาเยือนอย่างอันดอร่าไปได้อย่างน้อยๆที่สกอร์6-0ครับและกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูสเปนเน้นยิงครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ครับเราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับเกมคู่แรกเดนมาร์กจะพบกับสวีเดนซึ่งกับเกมคู่นี้แนวทางของผมที่ให้ไปก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเดนมาร์กโดยก็ให้ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกครับ เกมคู่ที่2นอร์เวย์จะพบกับทางด้านโคโซโวซึ่งกับแนวทางในเกมคู่นี้ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์โดยก็ให้ต่อไปที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่ง เกมคู่ที่3ครับเบลเยียมก็จะเปิดรังพบกับทางด้านมอนเตเนโกรซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนมอนเตเนโกรโดยก็ให้รองไปที่ราคา1ลูกครึ่ง เกมคู่ที่4ครับทัพตาไก่ฝรั่งเศสก็จะพบกับทางด้านลักเซมเบิร์กซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนลักเซมเบิร์กโดยก็ให้รองไปที่ราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่ง เกมคู่สุดท้ายครับทัพกระทิงดุสเปนก็จะเปิดรังพบกับทางด้านอันดอร่าซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโดยก็ให้ต่อไปที่ราคา4ลูกครับ และถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ Line ID @s74 ตัวหรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ